คินวันนี้มาแกะอะไรครับ
แกะจุ่ม
แกะจูบอันนี้พ่อเธอแย่งแกะไปแล้วหนึ่งอันโชว์กล้องสิ อันเนี้ยตัวอะไรครับอันเนี้ย ตัวนี้ตัวอะไร บอสซัม
ดำ
บอสซัมอ่ะมามีอยากได้ตัวสีนี้ สีฟ้าแกะให้หน่อยอ่ะเลือก
โย
หนึ่งกล่อง โอเคมาแกะพอแล้วมาแกะอันนู้น
แล้ว
ครับเอามาแกะอันนู้น อ่ะคินแกะ แกะไงอ่ะนี่ แกะดีๆ โย่ได้ตัวไหน ได้ตัวไหน
แล้ว
ได้ตัวไหนครับเมียได้สีฟ้าได้สีฟ้าไหม
ในฝา
ว้ายไม่ใช่อ่ะ ได้ตัวนี้บอสซัมเหมือนกัน อ่ะนี่ต่อกันต่อกัน มันต่อกันได้ไหม <laughs> ต่อกันได้ด้วยอ่ะนั่งอ่ะต่อไปแกะสีฟ้าให้หน่อย อ่ะสีฟ้าให้หน่อยเร็ว น่ารักไหมอ่ะนั่งลงมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ก่อนอ่ะนั่งลงนั่งลงโอเคอ่ะคินแกะกล่องไหนต่อ อ่ะวางไว้โชว์ แกะ
เอ๊ะของปู่ไหนวะสีเขียวอ่ะ
แกะ แกะเร็ว โอ้โหโอ้โห
เลยแล้วของผม
โอ้โห โอ้โหโอเคได้แล้วอ่ะ
ของปู่นะเป็นสีเขียวอ่ะ
เอามาช่วย อุ๊บ ว้าวสีฟ้าไหมไม่ใช่อ่ะ สีเขียวอ่ะ
ปู่
อีกกล่องนึง
ยังไงปู่รออยู่
อ่ะ
เอาให้คนละตัว
แกะแกะ
เอาสี
อุ๊บ
สีฟ้า
แย่งกับเราเหรอสีฟ้าแย่งกับเราเหรอ
อะไรครับ
อุ๊บ อ่ะโชว์ โชว์
ตื่นเต้นยังเลย
ว้ายสีเขียว
อ๋อ
มันมีได้ไหมเนี่ย
เลยมาเลย
มันมีจะได้สีฟ้าไหมเนี่ย
สีฟ้าไง
เขียวค่ะ
อันนี้ครับอีกอันสุดท้ายแล้วนะมีจะได้ของมามีไหม บับเบิ้ลแบบนี้อ่ะ
นี่สีฟ้านี้
นี่มันสีเขียวมีตุย
เอาคุณนอมมา
ว้า
ลุ้น เอ้ยตื่นเต้นจังเลย
จะได้ไหมอ่ะ
ต้องเอาให้เนียน
โอ้ไม่มีอ่ะ
ปู่ทีเดียว
ไม่มีสีฟ้า
ทำไมมันซ้ำกันด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าสุ่มไง
น่ามาขอโชว์หน่อย
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนเอาไปหมดแล้วอะคิน
โชว์ก่อน
อ่ะ อุ้ยปูขอหน่อยเพราะมันซ้ำกันนะหญิงแคท
แค่ก็ไม่รู้ละมั้งสุ่ม
ตั้งกล่อง
เอาเขียวมีสองเขียว้
เง ชายเขียวมีสองเขียวชมพูมีสองชมพู
เอา
โชว์โชว์โชว์กล้อง
โชว์ที่ถ่ายย้อนถ่ายเอามันดูดกันด้วยเหรอ
ใช่มันเป็น magnet อ่ะคินโชว์ โชว์เร็ว เย้อ่ะห้อยเลยแกห้อย 5 ตัวเลยอ่ะถือ
ไหนถ่าย ไหนถ่ายยัง ไหนถ่ายยัง
bye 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 ก่อน
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
อ่ะถ่ายรูปหน้าปกคินถ่าย ไปแล้ว bye bye
ตอนลงด้วย